สวัสดีเด้อพี่น้องป้องไป ลุงป้าอานาบ่าวนาสาว สุขุสุขคน เอฟ ซี ผู้ที่ตามลาวพัฒนามือนี้ลาวพัฒนาออกอากาศแล้วเด้อพี่น้อง ออกอากาศมือนี้ เล่าก็ออกมือนี้ ลาว พัฒนาสิออกอากาศแล้วเด้อเอามือเดียวเอามือเดียวพี่น้องมาปล่อยไว้หลายมือ คันเอามาหลายมือกับบ่มีผู้กะคนลืมแม่พี่น้องเอามือนี้ให้ พี่น้อง เอฟ ซี รอถ่าเลยนะพี่น้อง รอบที่ผ่านมากะ วิ่งศูนย์กับเขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องศูนย์ แล้วก็เขาวิ่งนำพี่น้อง แต่จับบ่แตกมือนี้ละมือจับแตกมือจับคักคักมือ จับเด่นเด่นละมือนี้เนาะพี่น้องเนาะจับเขาคักคักละมือนี้ ถ้าเบิ้งได้พี่น้องเด้อสิเป็นตัวใดก็ได้ เอาเบิ้ง ให้ไล่หน้าจอกันพี่น้องหน้าปกกันโอ้งามขนาดเลยมือนี้ไหมยามมื้อเช้าแดด เยี่ยมเจียมไหม ฟ้าใหญ่แจ้งใสเลยขนาดเลยพี่น้องเป็นตะเบิงเนาะพี่น้องเนาะ งามๆเลยแสงแดดพอดีพอดียามมื้อเช้า มื้อนี้ละมื้อสิเข้าตรงๆจับแตกตรงๆพี่น้อง บ่ได้ถึงแต่วิ่งดอกแตกพร้อมพลละพี่น้องมื้อนี้ รอบที่ผ่านมาก็ได้ตาวิ่งตาหลุดมาหลายรอบแล้วล่ะพี่น้องแต่หังเข่าอยู่ จับบินเขาหมด แต่หังจับคู่บ่เข่า พี่น้องก็ซอยจับเอาน้ำก็แล้วกันนะพี่น้องนะคู่วินเลขวินตัวใดตัวใดก็ได้ จับกันเอาก็ได้วินน้ำ วิ่งน้ำ เลขวิ่ง เขา เขาสุรอบสุรอบวินกับเขาเนาะพี่น้องเนาะแต่หังจับคู่บ่ทันแตกอยู่ พี่น้องมือนี่สิเป็นตัวใดก็จังทะเบิงพี่น้อง เบิง หน้าปกงามๆก่อน เบิงพ่อใหญ่สวยๆก่อน วัดว่าอารามแสงแดดยามมื้อเช้ากำลังส่องงามๆเนาะพี่น้องเนาะ แสงแดดแสงใส ชื่นจ้าอยู่เอาพี่น้องบัดนี้ไปเบิ่ง ลาวพัฒนาต่อเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งลาวพัฒนาต่องวดพี่น้อง ของวันที่ สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลาวพัฒนาก็ออกมาพี่น้อง สามเจ็ดศูนย์ หกศูนย์เก้า เลขหกตัวบนออก หกศูนย์เก้าล่างออกศูนย์หกพี่น้อง ของปูเขาเทิงวินพี่น้องเอ้ย เขา เขาวิน เขาวินล่างศูนย์หก เขาวิ่งทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง เด็ดเด่นศูนย์เด้ ศูนย์เขาทั้งบนทั้งล่าง จับคู่ว่าเขาพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอาไปวิ่นกะสิ เสี้ยนวิ่นเสี้ยนวิ่งเสี้ยนแลน มีค่าปลาทูค่าหมูค่าไก่กันทุกคนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิไปเบิ่ง ของวันที่สี่ มือแรงนี่แหละพี่น้อง เบิ่งของที่ผ่านมาก็เนาะพี่น้องเนาะ เลขวินเลขเคียงเลขตั้งรับของปูก็มีวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็มี ศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหก เจ็ด มาจับวิ่ง ลูดศูนย์ลูดเจ็ด เด่นศูนย์ล่องเจ็ด เขาตัวเด่นเลยพี่น้องเขาวิ่งเด่น ศูนย์เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ลูดกับเขาศูนย์หกพี่น้องผู้ใดมาจับลูด จับลูดจับวินไหมจับวินเขาศูนย์หกพี่น้อง จับคู่ก็มาจับศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ห้าสี่ห้าหก กันตัวกันแปดสาม สามตัวก็มา เจ็ดห้าศูนย์สามห้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ หลุดไปสุด จับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ เขาวิ่งกับเขาวิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องวันนี้มาเบิ่งของวันที่ สี่พี่น้องมื้อนี้ คือว่าจับว่าผิดเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดก็มาเบิ่งกันวันที่สี่เมษายนตองวดพี่น้อง ลาวพัฒนา ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งลาวพัฒนาตองวดเบิ่งมื้อนี้ ได้ออกมื้อนี้พี่น้อง ลาวพัฒนาวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตองวด จับเลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักกันพี่น้อง บนราง เลขวินเลข ให้พี่น้องไปจับกันเองก็ได้เด้อพี่น้องเด้อคันบ่มักปูจับให้กันเอาไปวิ่นกัน แต่มาแน่นอนละ มาตรฐานอยู่ เลขวินเลขวิ่งนี่ เลขจับวิน ศูนย์ สาม ศูนย์สามห้า หก เจ็ด แปด เอาไปหากันเองนะพี่น้องเด้อ ผู้จับให้บ่มักเอาไปหากันเอง เลขวิ่ง นั่งเทียกะกอดข้อกันนั่งเทียกะ บ่กอดนะพี่น้องเนาะนั่งเทียกะเขาตัวสำรอง แต่ว่าวิ่งกับผ่านอยู่ดอกพี่น้องผ่านแน่นอนอยู่ ศูนย์ ห้า รูด วิ่งรูดเอา เลขหกตัวก็ จับบินเอาเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ จับขันว่ามักปูจับให้จับไปจับกันเอาหกตัว เด่นศูนย์ ล่องหา คู่รูดคู่วิ่ง คู่วิ่งรูด เดี๋ยวจังจับคู่ให้พี่น้องเบิ่ง จับคู่งามๆให้พี่น้องเบิ่ง จับเลขสามตัวให้นำสี่ตัวให้พร้อม จับคู่ จับคู่ ศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์ห้าศูนย์แปด สามหก เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปูจับให้บ่มักจับ ไปเอาวินเอาในหกตัวนั่นพี่น้อง แล้วก็ ห้าเจ็ด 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 เจ็ดศูนย์ ทุกโตกลับไม่ได้พี่น้องเด้อ เจ็ดศูนย์แปดหก เลขสามตัวพี่น้อง ให้จับหกประตูให้ได้เลยพี่น้องได้จับให้ย่างละสองประตูแต่พี่น้องไปหมุนหกประตูเอา สามตัว ศูนย์ ศูนย์แปด แปดห้า แปดศูนย์ห้า เอาให้เบิ่ง อย่างละสองคู่แต่ให้พี่น้องไปวิ่นกันเอา แปดศูนย์ห้า วิ่นหกประตูเลยที่จะเอาลงอย่างละสองคู่ให้เบิ่งสิ ให้พี่น้องเบิ่ง อย่างละสองคู่ แต่ให้ไปวิ่นหกประตูเอา แล้วก็สี่ ศูนย์ห้า สี่ ห้า ศูนย์ เอาไปหมุนหกประตูพี่น้อง สามตัวสี่ตัวบ้านนี่ สี่ตัว เลขวิ่นสี่ตัว สี่ตัวจับวินศูนย์ แปด ศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าศูนย์ แปดศูนย์ห้าศูนย์ กลุ่ม เอาพี่น้อง บานี้สิได้ กลมได้เด่นได้ จับ นี่ตัวจับตัวจอแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อสิได้จับผมจับเด่นในพี่น้องแล้ว ลาวพัฒนา ต่องวดพี่น้อง วันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขวิ่งเลขเคียงเลขตั้งหลัก ศูนย์ สาม ห้า หก เจ็ด แปด เลขวิ่งรูด ศูนย์ก็หาเด่นศูนย์ล่องหา จับคู่ ศูนย์ห้า เด่นฟันศูนย์ห้า ศูนย์แปดล่อง สามหกล่อง ห้าเจ็ดล่อง เจ็ดศูนย์ก็ล่อง แปดหกก็ล่องทุกตัวกลับตัวเด้อพี่น้องเด้อ สามตัว ศูนย์แปดห้า แปดศูนย์ห้าให้กลับหมุนหกประตูพี่น้อง สี่ศูนย์ห้า สี่ห้าศูนย์ สี่ตัว ศูนย์แปดศูนย์ห้า เด่นฟัน อันนี้ล่องพี่น้อง เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ปู่นำ ฉันปู่จับคู่บ่มักคือเอาไปวิ่นนั่นแหละพี่น้องบางเทียของปู่เขาตลอด บางเที่ยวก็จับบ่แตกพี่น้องเนาะ เลขวิ่งเลขวิ่งผ่านตลอดพี่น้อง เลขหกตัวกับผ่านเขาวิ่น เอารอบอีกเอา ทบทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาต่องวดวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของตาขุนพระรวยเนี่ยพี่น้องคือปู่เดชปู่ขุนผู้เดียวกันนั่นแหละพี่น้อง เลขเคียงเลขวิ่งเลขตั้งหลักก็มีศูนย์ สาม ห้า หก เจ็ด แปด วิ่งลูดศูนย์ก็หาลูด เด่นศูนย์ล่องหา จับคู่ศูนย์ห้าเด่นฟัน ศูนย์แปดล่อง สามหกล่อง ห้าเจ็ดล่องเจ็ดศูนย์ล่องแปดหกล่อง ทุกตัวกลับพี่น้อง สามตัวกับแปด ศูนย์แปดห้า แปดศูนย์ห้าหกหกกลับพี่น้องหกหมุน สี่ศูนย์ห้าหกหมุน สี่ห้าศูนย์หกหมุน สี่ตัว ศูนย์แปด ศูนย์ห้าเก่ง แปดศูนย์ห้าศูนย์ล่องเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเด้อพี่น้องเด้อผู้เข้ามาใหม่ก็ได้กดไลค์กดแชร์ให้ผู้นำให้กำลังใจผู้นะ คันจับบินเก่ง บ่พลาดดอกพี่น้อง ทุกคน ให้ โศกๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อ เงินให้น้องท่องให้ไหลอย่าเก็บอย่าจนพี่น้อง พอกันอีกเทื่อนึงกับบาทนี้กับพุ่นละวันที่ บ่แม่น ที่สี่ วันที่เจ็ดพุ่นละพี่น้อง จักสิส้นกับวันหยังวันที่เจ็ด วันที่จันทร์ที่เจ็ดพุ่นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี